จะรอดแต่ข้างหน้ายังไม่รอดหน้าจะยังทำอีก เขาไม่มียกโทษกันให้บ่อยเขาให้โอกาสคนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครั้งต่อไปไม่ต้องพูดถึงเพราะถือว่าไม่ใช่เด็ก โตแล้ว ถ้าเป็นเด็กๆก็ไม่ว่าแต่ทุกวันนี้ไม่มีทางยิ่งชั้นยศยิ่งสูงยิ่งหนักอย่างข้าในพลาดคือจะไม่มีการให้อภัยคือจบ ชั้นยศยิ่งสูงยิ่งความรับผิดชอบเยอะ โทษจะหนัก เพราะฉะนั้นถ้าอยากเจริญก้าวหน้าอยากอยู่ในชีพเนี้ย ก็ต้องไปปรับปรุงตัวศึกษาเรื่องระเบียบวินัยทหาร ไปศึกษาไว้ฝากหัวหน้าธุรการด้วยลูกน้องไว้อบรมให้ดี
ครับ
เรื่องวินัยทหารเรื่องของการปฏิบัติตัว
ครับ
นะ
ครับ
เรามีประสบการณ์มากกว่า
ครับ
มันอาจจะมีใครสั่งสอนมันก็ช่างแล้วแต่เราตอนหัวเราแล้ว ดูให้ดีว่าทหารควรจะทำยังไง
ครับ
เป็นทั้งความคิดจิตใจและร่างกาย
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะสวมเครื่องแบบ คิดให้ดีดูให้ดีอายุอย่างน้อยยังมีโอกาสเจริญเติบโตไปข้างหน้า ถ้าเองเป็นอย่างนี้เองก็อยู่อย่างนี้ทั้งชีวิต ไม่มีทางหรอกใครเป็นผู้บังคับบัญชามาแต่ก็เหมือนกันหมด เออ เขาก็ปกครองกันไม่ใช่ปกครองเองคนเดียว ของเราเนี่ยมีคนตั้งสองพันพันกว่าคนนะมั้ง ทั้งที่ทั้งทุกพื้นที่ ต้องถือระเบียบเดียวกันหมด จะมีไม่ค่อยยกเว้นรัฐทหารเราถือเรื่องวินัย การที่เราจะ เถียงผู้บังคับบัญชาเนี่ย ทางไม่ยอมแต่ถ้ามึงบอกมึงถ้าตัวเองคิดว่าผิดถ้าว่าผมไม่ผิดเขามีขั้นตอนการรายงานอยู่แล้ว ขั้นตอนเขียนรายงานเราไม่พอใจมันก็เขียนว่าผมไม่ได้ความก็เขียนรายงานขึ้นมา ถ้าระดับผู้หมวดไม่ได้ก็เป็นผลร้อยร้องต่อต่อเป็นขั้นตอน ผมเชื่อผมรับราชการมา สามสิบกว่าปีเนี่ย เป็นธรรมหมด ผมยังไม่มีใครเห็นไม่เป็นธรรมเลย ในพันกระสุนที่ยี่สิบสี่ เพื่อนผมนี่แหละไม่ใช่เพื่อนรุ่นน้องผมนี่แหละ มีปัญหากับผู้พัน ไม่รับความเป็นธรรมมันก็ร้องเรียนตามตามปกติเนี่ยเขียนรายงานเนี่ย มันก็ชนะ ถ้ามึงถูกจริงนะแต่ถ้าไม่ถูกโทษสองเท่า จำไว้นะ ทหารเลยไม่ว่าทหารก็ตาม มุดหน้าธุรการร้องผม พิสูจน์แล้วผมถูก ปลด ทันที กฎหมายระเบียบบอกไว้เลย เพราะนั้นถ้ามึงไม่ชัวร์จริงอย่า คนเป็นผู้ชายคนโตขึ้นมานะถึงป่านนี้ถึงเนี่ยเขาได้รับการฝึกฝนอบรมสั่งสอนกันมาเยอะ อบรมมาเยอะ กว่าในชั้นในร้อยชั้นในพันแล้วอบรมในสีสงมีต่างๆมากมายในสังคมของเขาอยู่เขามีอบรมสั่งสอนกันมามาก เพราะฉะนั้นทำอะไรให้คิดคิดให้หนัก อย่าเอาความคิดแบบพลเรือนเฮ้ยกูร้องเรียนกูนั่นกูนี่ ไม่เกิดประโยชน์มันจะย้อนเข้าหาตัวเอง อันดับแรกคือคุณผิดขั้นระเบียบทางทหาร ผู้บังคับบัญชามีคนไม่ร้องเรียนตามลำดับขั้นเต็มเต็มอ้างไม่ได้ด้วยจะอ้างไม่รู้กฎหมายไม่ได้ นี่คือ ระเบียบของกองทัพ กฎหมายเหมือนกันข้างนอกเหมือนกันบอกอุ้ยผมทำผิดแล้วผมไม่รู้กฎหมาย แล้วทำไมกฎหมายเขาไม่บอกไม่ใช่ไม่เกี่ยวคุณอ้างไม่ได้คุณต้องศึกษาต้องเรียนรู้ แล้วชั้นหนึ่งยศขนาดนี้แล้วเนี่ย ผ่านมากี่ปีแล้ว เนี่ยแหละเตือนไว้บอกไว้ถ้าอยากจะ มีความก้าวหน้าในอนาคตปรับตัวซะ หลายคนที่ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการก็มี แต่ถ้าคิดว่าอยู่ไม่ได้ครับผมไม่ชอบชีวิตอย่างนี้ก็ออกไปถามมีไหมเพื่อนผมเนี่ย นักเรียนเตรียมทหารรุ่นเดียวกับผมเนี่ย เราออกไปเกือบครึ่งแล้วนะ เพื่อนผมลาออกตอนพันเอก กูไม่เอากูเบื่อละ ลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัวหลายคนไม่ใช่คนเดียวหลายคน บางคนก็ทำงานภาษาอังกฤษบางคนก็ทำเอกชน เพราะฉะนั้นมันมันมีทางเลือกจะเลือกทางไหนก็ไปคิดเอา นะโตป่านนี้แล้วมีความคิดแล้วเรียนมาก็เยอะ เพราะฉะนั้นน่ะดูให้ดี ผมบอกคุณไว้ซะก่อน ผมให้โอกาสคุณแค่ครั้งเดียว แล้วผมไม่พอใจมากกับคุณทำลายหน่วย จริงๆ